รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยังคงเป็นที่ชื่นชอบจากใครหลาย ๆ คนนะครับสำหรับมะยงชิดนครนายก ผลไม้คุณภาพที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครนายก ที่มีอัตลักษณ์ที่มีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร และจะมีรสชาติที่มีความอร่อยถูกปากอย่างไร ติดตามดูได้เลยครับ มะยงชิดนครนายก เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายก ที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของคุณภาพ และรสชาติที่อร่อย สามารถหาซื้อหาชิมกันได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนมีนาคมของทุกปี ปัจจุบันมะยงชิดนครนายก ได้มีการส่งเสริมและพัฒนารูปแบบกระบวนการการผลิต ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐาน GAP ของกรมวิชาการเกษตร นอกจากนี้มะยงชิดนครนายก ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา รับรองได้ว่านี่คือสินค้าคุณภาพที่ภาคภูมิใจของจังหวัดนครนายก มะยงชิดนครนายกเนี่ยครับมีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นในเรื่องอะไรบ้างครับ
มะยงชิดของนครนายกนะคะอัตลักษณ์ของที่โดดเด่นไม่เหมือนจังหวัดอื่นก็คือมีผลใหญ่นะคะเป็นรูปทรงไข่แล้วก็
ครับผม อืม
ผิวเนี่ยสีส้มเหลืองส้มเลยนะคะ
ครับ
มีเนื้อแน่นแล้วก็เปลือกบางนะคะกรอบตรงเปลือกมันจะกรอบเราลอง
ครับผม ครับ อ๋อ
วัดองศาบิกความหวานดูนะคะก็จะประมาณ 18-22 องศาบิกนะคะซึ่งเป็นที่ถูกใจของผู้รับประทานนะคะแล้วก็
ครับ ครับผม
เราเนี่ยมีความภูมิใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเราได้ขึ้นทะเบียนสินค้า GI จากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
ครับอ๋อพูดถึงว่า GI อันนี้ผมเห็นแพ็กเกจอยู่ข้างหลังอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของที่ผลิตภัณฑ์ที่ทำใหม่แล้วก็มีตรา GI ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นแพคเกจจิ้งที่เราพัฒนาในการจำหน่ายนะคะกว่าเราจะได้ GI เนี่ย
ครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดเรานะคะเข้าไปดูแลเกษตรกรในเรื่องของการผลิตนะคะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะและรวมทั้งการรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่นะคะ
ครับ
เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ปฏิบัติ
อืม
ให้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการตามที่กรมวิชาการกำหนดนะคะ
ครับ
โดยเราก็ส่งให้เข้า ในเรื่องของการรับรองมาตรฐาน GAP นะทุกแปลงเราส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้มาตรฐาน
อ๋อ
GAP นะแล้วเราก็พัฒนาในเรื่องของแพคเกจจิ้งนะในการที่จะขายสินค้านะถ้าอย่างกล่องบรรจุภัณฑ์กล่องนี้นะคะก็จะเป็นกล่องพรีเมียมนะคะระดับพรีเมียมก็คือกล่องหนึ่งเนี่ยจะ
อืม ครับ
บรรจุมะยงชิดที่มีคุณภาพ
ครับ
ผลใหญ่นะคะเพราะว่า1กล่องจะบรรจุ6ผลนะคะ
หกคนครับ
ถ้าใครสนใจเนี่ยก็จะต้องมาในช่วงของเดือน กุมภามีนาเนื่องจากว่ามะยงชิดเขาจะมีฤดูเดียวนะคะ
อ๋อก็คือมาซื้อได้ในช่วงของกุมภามีนาแค่นั้นใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้ก็หมดก็ถ้าเกิดหลังจากนั้นก็จะไม่มีจำหน่ายแล้วนะคะเนื่องจากว่าเขาออกฤดูเดียว
เรามีช่องทางในการจัดจำหน่ายยังไงบ้างครับผม
ตอนนี้เรามี Facebook นะคะของตลาดเกษตรกรจังหวัดนครนายกเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัด
ครับ
นครนายกเป็นคนทำขึ้นมานะคะตรงนี้สามารถติดต่อแล้วก็
ครับ
สั่งซื้อได้เลยค่ะเราก็จะประสานเกษตรกรอีกทีคือเราไม่ได้เป็นคนขายเองนะแต่เราเป็นตัวเชื่อมระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับเกษตรกรท่านสนใจอะไรก็ติดต่อมาแล้วเราก็จะเป็นคนเชื่อมประสานกับในสวนเกษตรกรนะคะ
อ๋อสั่งซื้อทางเพจ ครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองครับผม
ค่ะ
มะยงชิดนครนายกมีการคัดเกรดผลผลิตให้เป็นสินค้าระดับพรีเมียมเพื่อยกระดับการพัฒนาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. ผลผลิตที่ได้รับการรับรองและขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI 2. มีน้ำหนักต่อผล 80 กรัมขึ้นไป 3. มีค่าความหวาน 18 องศาบริกซ์ขึ้นไป 4. ผลมีลักษณะที่สวยงามตามสโลแกนเหลืองส้มสดใส ผลใหญ่หวานอมเปรี้ยว หอม กรอบ คุณลุงหล่อครับคุณลุงมีเทคนิคในการดูแลยังไงให้ได้มะยงชิดที่มีเกรดพรีเมียมครับ
เริ่มแรกตั้งใส่ปุ๋ย
ครับ
คอกและตัดกิ่ง
ปุ๋ยคอกนี่คือปุ๋ยที่ทำเอง
คือ ปุ๋ยทำเองครับใช้วัสดุในพื้นท้องถิ่นของเรา
อ๋อ ครับ
ครับเอามาใส่
ครับผม
คือเมื่อใส่ปุ๋ยวัสดุท้องถิ่นของเราเนี่ยผิวจะสวยผลก็จะลูกใหญ่
ครับ ครับ
แล้วจะออกสีส้ม
สีส้มครับผม
เหลืองแดงแล้วก็ความหวานจะได้คือความหวานนี่คือการเราจะมีวิธีการให้น้ำ
ครับ อืม ครับ
คือช่วงไหนให้น้ำมากและช่วงไหนงด
อ๋อ
ถ้าเรางดช่วงที่มันจะทำความหวานเนี่ยให้งดน้ำแล้วความหวานก็จะมา
อ๋อ
แล้วเราจะมีการวิธีการ
ครับ
ให้ลูกมะยงชิดสวยเนี่ยเราจะมีการวิธีการห่
อ๋อห่อไว้เพื่อกันแมลง
อผล ใช่เพื่อกันแมลงไม่ให้แมลงเนี่ยมันมาต่อยผลถ้าเมื่อแมลงต่อยผลผิวมันจะไม่สวย
ครับ อ๋อ
ตรงนี้คือเราห่อถ้าแมลงจะไม่มาต่อย
ครับ
เมื่อแมลงไม่มาต่อยคือผิวสวยอะไรสวยเนี่ยคือมันก็จะเข้าพรีเมียมเกรดได้ทันทีเลยครับ
อืมอย่างนี้นี่เองครับผม ภายใน1ปีนะครับมะยงชิดสามารถออกผลผลิตได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าบางทีผมไปหาซื้ออย่างเงี้ยหาซื้อยากมากๆเลยอะครับ
ใช่ค่ะมะยงชิดเนี่ยจริงๆแล้ว ก็การดูแลเนี่ยค่อนข้างจะยากบางทีเนี่ยสภาพดินฟ้าอากาศก็มีผลค่ะ
ครับ
ก็คืออาจจะทำให้ผลผลิตในแต่ละปีเนี่ย มากน้อยไม่เท่ากันใช่ค่ะแต่ในช่วงนี้ก็จะมีชาวสวนเนี่ยก็จะมีเทคนิคเพิ่มขึ้นมาก็คืออาจจะมีการติดหลอดไฟเพื่อที่จะให้
อ๋อ
ดึงให้มะยงชิดออกช่อมาเยอะๆค่ะทำให้ผลผลิตก็
ครับ
คิดว่าผลผลิตน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
มีเองแล้วมีช่องทางการจัดจำหน่ายทางไหนบ้างครับผม
แต่ก่อนเนี่ยค่ะสมัยก่อนก็จะเป็นมีพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อแต่ณตอนนี้ค่ะก็จะมีช่องทางออนไลน์ค่ะอย่างเช่น Facebook อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีการส่งเป็นส่งสินค้าไปให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยอะไรเงี้ยค่ะสั่งทางออนไลน์กัน
อ๋อมีออนไลน์ด้วยนะครับ อ๋อ ก็คือสั่งทางเฟซบุ๊กมาเลยทักแชทมาปุ๊บสั่งปั๊บทันทีอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วไม่ก็เป็น add ไลน์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไม่ใช่แค่เพียงการบริโภคมะยงชิดนครนายกกันแบบสดๆอร่อยๆถูกปากถูกใจกันไปแล้ว แต่ต้องขอบอกอีกว่ามะยงชิดที่นี่ยังสามารถนำไปแปรรูปหรือส่วนผสมเป็นผลผลิตอื่นๆได้อีกเช่นกัน โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับผมว่ามะยงชิดนี่สามารถแปรรูปเป็นสินค้าหลากหลายมากมายเลยนะครับผมอยากรู้ว่าข้างหน้าตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นลอยแก้วมะยงชิดนะคะ
มะยงชิดลอยแก้วครับผม
ค่ะแล้วก็ชีสเค้กมะยงชิดค่ะ
ชีสเค้ก
ค่ะแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นหมี่กรอบมะยงชิดค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ แล้วก็มีน้ำปั่นนะคะ
อันนี้คืออะไร น้ำปั่นมะยงชิด
น้ำปั่นค่ะ น้ำปั่นมะยงชิด
อ๋อครับแล้วที่ขาวๆเนี่ยครับ
อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตค่ะ
อ๋อเป็นโยเกิร์ต
มะยงชิดโยเกิร์ตค่ะ
คือที่พูดมาทั้งหมดคือมีเท่านี้หรือว่ามีมากมายกว่านี้ครับ
มีค่ะ ยังมีไอติมนะคะ
ไอติมมะยงชิดใช่ไหมครับ
ไอติมมะยงชิดค่ะแล้วก็มีเป็นจะเสริมพวกกาแฟมะยงชิดด้วย
อืม มีกาแฟมะยงชิดด้วยเหรอครับ
ค่ะ
รสชาติมันจะออกแนวไหนอะครับถ้าเป็นกาแฟมะยงชิด
มันก็ออกเปรี้ยวๆ ออกขมนิดๆ อร่อยค่ะ
แล้วมะยงชิดที่ได้มานี่คือว่าเอามาจากสวนเลยใช่ไหมครับ
สวนเราเองค่ะ จะเก็บ
อ๋อทำสวนเองเลยเหรอครับ
ค่ะ ทำสวนเอง แล้วก็เราจะเก็บฟรีซไว้เลยค่ะ
แล้วช่องทางในการขายมีช่องทางไหนบ้างอะครับ
ก็มีขายอยู่หน้าร้านแล้วก็ทางออนไลน์ด้วยค่ะ
ทางออนไลน์ด้วย
ค่ะ ออนไลน์ก็จะมีพวกนี้นะคะ แล้วก็มี แล้วก็เป็นพร้อมปั่นมะยงชิดที่เราฟรีซไว้ค่ะ
ครับ
สามารถส่งได้
ผมขออนุญาตชิมอันนี้ได้ไหมเอ่ย
ได้เลยค่ะ ลองชิมดู ส่งออนไลน์ด้วย ขายที่ร้านด้วย ขายดี
อืม เหมือนหมี่กรอบที่มีความเปรี้ยวของมะยงชิดเข้าไปนิดหน่อย
เปรี้ยวค่ะ ของมะยงชิดค่ะ สมัยก่อนจะทำเป็นมะขามนะคะ
อืม
รสเปรี้ยวของมะขาม แต่นี้เรามาเปลี่ยนเป็นมะยงชิดแทน
อืม
ค่ะ แล้วก็จะมีกล้วยด้วยนะคะ
อืม
กล้วยราดซอสมะยงชิด อบแล้วก็จะ
อ๋อเป็นกล้วยอบ
ค่ะ แล้วก็กวนเป็น แยมอะค่ะ แล้วก็ไปราด แล้วก็ไปอบอีกที
อ๋อ
กล้วยน้ำว้าค่ะ
แต่ละพื้นที่นะครับล้วนมีเรื่องราวที่มีอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นที่แตกต่างกันไปนะครับและที่นี่จังหวัดนครนายกก็มีมะยงชิดที่มีคุณภาพที่สามารถซื้อเป็นของฝากหรือว่าซื้อเป็นของที่ระลึกให้กับใครหลายๆคนได้เลยครับ
มะยงชิดนครนายก ของดีต้องมี GI